สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย พ่อหวงก็ไม่แปลก หนูเป็นสาวแล้ว น้องมายูแปลงโฉม สวยขึ้นทุกวัน จนพ่อหนุ่มยังหวง เปิดเทอมได้กลับไปเรียนเจอเพื่อนๆอีกครั้งในรอบเจ็ดเดือน สาวน้อยมายู ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่มกรรชัย และเมปฏิดา บอกเลยว่าดีใจและตื่นเต้นสุดๆ ทำเอาแม่เมย์ยังอดแซวลูกสาวไม่ได้ ตื่นเต้นแหละดูออก เดินวนไปมา มันไม่ชินเนอะ เรียนที่โรงเรียน เรียนออนไลน์ สลับไปมา ล่าสุดเป็นวันหยุดเรียน งานนี้แม่เมย์ได้พาลูกสาวคนสวยไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆ น้องมายูก็แฮปปี้หลั่นล้าไม่แพ้กัน เพราะไม่บ่อยครั้งที่จะได้ออกไปเปิดหูเปิดตาในสถานการณ์โควิดเช่นนี้ คราวนี้สาวน้อย แปลงโฉมสวยสะพรั่ง มาในลุคเงือกน้อย ลอยน้ำอย่างสนุกสนาน แม่เมย์เห็นลูกสาวแฮปปี้ ก็ขอเก็บภาพน่ารักน่ารักเอาไว้ดู พร้อมโพสต์ผ่านอินสตาแกรมระบุว่า เงือกสาว รักที่สุด ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์ชื่นชมด้วยความเอ็นดู แถมยังบอกด้วยว่ายิ่งโตยิ่งสวย ไม่แปลกใจจริงๆ ที่ป๊าป๊าหนุ่มจะห่วงลูกสาวขนาดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ